สวัสดีครับผมเชฟนันนะครับเชฟไทยในเมืองโอ๊คแลนด์นิวซีแลนด์นะครับมื้อนี้สิมาบอกต่อ เอ่อผัดใส่ปอเปี๊ยะปอเปี๊ยะบ้านเฮานะครับ เมนูอาหารกินเล่นนะครับอีกเมนูหนึ่งนะครับมาบอกพี่บอกน้องนะครับ ผมผัดโดยซอสผัดอเนกประสงค์นะครับ วัตถุดิบของผมก็มีนะครับกะหล่ำปีซอยนะครับแครอทนะครับแล้วก็วุ้นเส้นนะครับ ผมบ่ได้ใส่ผักหลายนะครับ ใส่แค่สามอย่างปกติบ้านเฮากะ อาจสิมีพวก เห็ดหอมเพิ่มไปนะครับให้มันมีกลิ่นหอม นะครับขั้นตอนแรกนะครับเปิดกระทะให้ร้อนนะครับ แล้วก็ใส่น้ำมันใส่กระเทียมผัดกระเทียมให้หอม หลังจากนั้นก็ใส่หอมใหญ่นะครับหอมใหญ่เฮาซอยเป็นแบบนี้นะครับ ผัดให้มีกลิ่นหอม อยู่นี่เมนูปอเปี๊ยะนะครับก็ขายดีนะครับ บ่ว่าสิอยู่ประเทศไทยนะครับที่ผมเฮ็ดนะครับก็ผัดคนละสูตรกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับพอหอมใหญ่ของเฮานะครับมีกลิ่นหอมก็ใส่กะหล่ำลงไปนะครับแล้วก็แครอทมื้อนี้เสียงอาจสิเปลี่ยนนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นหวัดนะครับแล้วก็ เอ่อบ่สบายมาอาทิตย์กว่าๆแล้วครับ นี่ก็บ่ได้เฮ็ดงานหยุดงานมาเป็นอาทิตย์นะครับ แต่ว่าเรื่องบ่สำบายนะครับก็สิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังนะครับอยู่นี่ถ้าเฮาบ่สำบายนะครับ ปวดหัวตัวร้อนนะครับท้องเสียนะครับ บ่ว่าสิไปหาหมอได้ง่ายๆนะครับก็ต้องนัดก่อนนะครับ ก่อนสิพบแพทย์นะครับพบหมอนะบ้านเฮานะครับปวดหัว บ่สำบายท้องเสียนะครับสามารถที่พบหมอได้นะครับบ่ต้องนัดนะครับ แต่ว่าอยู่นี่เพิ่นก็มีกฎระเบียบของเพิ่นนะครับก็สิหาหมอได้นะครับก็ยากเต็มที่นะครับ จังว่าผมมานี่ก็ต้องซื้อยุกซื้อยามานะครับ บ่ว่าสิเป็น ยา ปวดหัวนะครับเจ็บท้องนะครับท้องเสียนะครับก็ต้องเตรียมมาเจ้าของนะครับ หรือว่าแก้ไอนี่ครับ อยู่นี่ก็ หรือว่าสิไปหาซื้อยานะครับก็บ่ว่าสิไปซื้อได้คือบ้านเฮาง่ายๆนะครับก็ต้องมีใบรับรองแพทย์นะครับ ให้หมอเพิ่นสั่งยาก่อนนะครับจังสิไป ได้ยานะครับ นี่แหละครับชีวิตเมืองนอกมันก็มีข้อดีข้อเสียนะครับ หลังจากกะหล่ำของเฮานะครับเริ่มสิยุบโตแล้วนะครับกับแครอทนี่ที่ผมผัดไปเรื่อยๆนะครับ เฮาก็ปรุงด้วยซอสผัดอเนกประสงค์นะครับ นี่ครับ ปรุงได้ทุกอย่างนะครับบ่ว่าสิผัด ผักต่างๆนะครับผัดน้ำมันหอยผัดกระเทียมนะครับหรือว่าแคชชูนัทที่ผมเคยลงคลิปลงไปนะครับเฮาก็ปรุงเอ่อเพิ่มน้ำมันพริกเผาหรือว่าจะเป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับก็ไปเมืองในคลิปเอานะครับพอผัดรสชาติเนี่ยเขาก็ผักเรียบร้อยแล้ว เฮาก็ใส่วุ้นเส้นลงไปวุ้นเส้นนะครับผมก้อนแซ่นะครับสองกิโลวุ้นเส้นแห้ง กะหล่ำหนึ่งกิโล แครอทครึ่งกิโล แล้วก็ใส่ซอสผัดอเนกประสงค์ หนึ่งกระบวยเพิ่มความหอมของน้ำมันงาอีกสามช้อนโต๊ะนะผัดทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ บางท่านอาจสิมีวิธีที่ง่ายกว่านี้นะครับบ่ต้องผัดนะครับ ก็สามารถที่ห่อได้เลยต้นนั้นก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับก็มีหลายสูตรหลายแบบนะครับ ใส่สปริงโรลนะครับใส่ปอเปี๊ยะบ้านเฮานะครับแล้วแต่ ผู้ถนัดนะครับบ่ได้ว่ากันนะครับก็คือผมเคยผมบอกนะครับบ่มีผิดบ่มีถูกนะครับ แล้วแต่ผู้สะดวกนะครับแล้วก็แล้วแต่ผู้กิน นะครับแล้วก็แล้วแต่ผู้ซื้อนำนะครับแต่ผู้ซื้อว่าแซ่บนะครับเฮาก็ ถือว่าบ่ผิดบ่ถูกนะครับผมนี่ครับผัดวุ้นเส้นจนแห้งนะครับ ผักข้าวแห้งแล้วเวลาห่อจังห่อง่ายๆนะครับกะสิประมาณนี้นะครับ ถ้ามักคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับคอมเมนต์ให้กำลังใจได้ เชฟไทยเฮ็ดงานอยู่ประเทศนิวซีแลนด์เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ